ความรักยิ่งใหญ่ ความรักประเสริฐ บ่เกิดแห่งความหวัง ที่จริงสองเพลงนี้เท่ากันที่ผมเตรียมเนี่ยผมลืมบอกไป เตรียมเพลงให้มากกว่าปกติไว้ อย่าเตรียมให้พอดี เวลาเราเตรียมเราอาจจะไม่ใช้ก็ได้ เข้าใจไหมครับดังนั้นเตรียมเพลงให้มากกว่าผมรู้สึกเพลงที่หนึ่งเพลงที่สองเนี่ย ใกล้กันใกล้กันบ่เกิดแห่งความหวังแรงแห่งพลังกับความรักยิ่งใหญ่ในใกล้กัน อาจจะเป็นบรรยากาศเดียวกันแหละเลือกเอาเพลงเดียว แล้วก็มาพระเยซู บุตรพระเจ้านะ รู้สึกว่าเพลงนี้จะดูสูงกว่าเพลงที่ผ่านมาไหมและเพลงสุดท้ายสาธุการนี่สุดยอดละ ถามว่าหลังสาธุการทำอะไร ฮะ จากใจหลังจากใจทำอะไร ก็หมดแล้วไง ไม่ต้องอะไรอีกแล้ว คือถ้าคุณไปถึงจุดนี้แล้วได้ เพียงพอแล้วสำหรับการนมัสการพระเจ้า บางคนไปถึงจุดนั้นสมมติผมเปลี่ยนแล้วพระเจ้า ยิ่งใหญ่ พระบารมี อากาศพระบารมีโอ้ ยกมือของท่านโอ้ยไหมเข้าใจไหม ดังนั้น มันจะต้องมีเพลง พีคอยู่เพลงเดียว แล้วจบตรงนั้น อย่าไปต่อคนก็อ้ายอ้าย คนก็โหน หลังจากนั้นทำอะไรก็เผยพระวจนะ สื่อสารสิ่งที่พระเจ้าพูดด้วยกับที่ประชุม ขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วทำอะไรคุณจะนอนก็นอนตรงนี้แหละ ใช่ไหมมาถึงยอดเขามาแล้วก็นั่งพักก็นอนพระเจ้าอยู่ที่นี่เนี่ยคุณก็ใช้เวลากับพระเจ้าของคุณนี่ เผยพระวจนะคร่ำครวญแด่พระเจ้าอธิษฐานแด่พระเจ้าร้องเพลงจากใจใช้เพลงภาษาแปลกๆใช่ไหมครับเอ้าลงมาลงมาตอบสนองลงมาลงมาแล้ว อยากจะขึ้นใหม่ก็ขึ้นกลับมาได้อีก ขึ้นกลับไปยังไม่อยากลงลงเจ้าข้ายังไม่อยากลง ใช่ไหม หมดเวลา <laughs> หมดเวลาก็ถูกบังคับให้ลงกันแหละ ใช่ นั้นเราก็สามารถจะเนี่ยลงมาแล้วก็ขึ้นได้อีกลงมาแล้วก็ขึ้นได้อีกไม่เป็นไรเนี่ย ขึ้นอยู่กับเวลา ผมบอกว่าเวลานำนมัสการต้องรู้ว่าเรามีเวลาเท่าไหร่ ต้องเตรียมไหม เตรียมคุณจะใช้กี่เพลงอ่ะถ้าคุณในค่ายเนี่ยให้เวลาชั่วโมงเนี่ย ผมบอกว่า คุณชอบแบบเวลามากหรือเวลาน้อย ทั้งสองเป็นปัญหาเหมือนกัน เวลาที่พอเหมาะต่างหาก ที่ดีที่สุด มากเกินไปนะพี่น้องมันก็เฟือแล้วนะ คือไม่ได้ทำอะไรแล้วนะ น้อยเกินไปก็ขึ้นไม่ถึงสักที ใช่ไหมครับเวลาที่เหมาะสมที่เราจัดให้40นาทีเนี่ยโอเคละ40นาทีใช้ของประทานอะไรก็ประมาณ1ชั่วโมงโอเค นี่คือสมดุลถ้าเขาให้เวลาคุณ1ชั่วโมง คุณเหนื่อยละคุณเหนื่อยละไม่ได้เอาอะไร ใช่ไหมครับก็ต้องทำอะไรอีกหลายอย่าง พอจะเข้าใจเรื่องการเตรียมเพลงไหมครับ พอจะเข้าใจไหมครับ เนี่ยถ้าพี่น้องมาดูของผมก็จะเห็นนะผมก็อย่างเงี้ยก็ ผมก็จะหาเพลง ผมชักเล็กๆมาอันหนึ่ง ปี02วันที่3เดือน3 02พอพระองค์ทรงอยู่ ข้าเผชิญพรุ่งนี้ได้รู้เลยพอผมขึ้นมาเนี้ยบรรยากาศไหน โมทนานะ รู้ละ ทีนี้ก็จะต้องวิจารณ์กันละ หมดเพลงต่อไป ข้ารับชีวิตพระคริสต์ข้าจึงเป็นคนใหม่ สรรเสริญพระเจ้าที่เราเป็นชายฤทธิ์อำนาจมีในโลหิตพระคริสต์อาจารย์พระเยซูมีอำนาจพระองค์คือจอมราชาพระองค์คือจอมเจ้าโฮซานาโฮซานา ชีวิตเราอยู่ในพระเตรียมให้มากกว่าปกติ นี่คีย์จีหมดเลย คีย์จีหมดเลย ถ้าอยากจะให้สูงขึ้นทำไง เปลี่ยนคีย์ขึ้นไป อัพคีย์ขึ้นไปให้มันสูงขึ้นอีกนิดหนึ่ง ใช่ไหมก็ได้อยู่ในเรื่องนี้ 1 2พระองค์ทรงเป็นจอมราชาพระองค์ทรงเต็มด้วยความชอบธรรมเอเมน สูง แสดงออกเต็มที่ที่นั่น บางทีบรรยากาศนี้ก็ พี่น้องมีเวลา30วินาที พระคัมภีร์สดุดี47ข้อ3บอกว่าให้เราโห่ร้องสรรเสริญพระเจ้า ส่งเสียงสุดเสียงพระเจ้าเราเอเมนฮาเลลูยาเนี่ยสรรเสริญยังสูงละ มันต้องสูงกว่าปกติ เราบิ้วมาตลอดละตรงนี้ไปถึงตรงนี้ให้ได้ ฮิตตรงนี้ให้ได้ แต่ถ้าเราเป็นคนขี้อาย พี่น้องครับ พระเจ้ายังทรงพระชนอยู่ สดุดี47ข้อ3บอกว่าให้เราโห่ร้องนะครับ มันจะขึ้นได้ไหมครับไม่ได้มันต้องอยู่ผู้นำนมัสการจึงแบบ ต้องออกเต็มที่ต้องเต็มที่เต็มกำลังให้มันเป็นเห็นไหม ใช้น้ำเสียงใช้สายตาใช้สีหน้าท่าทาง นั่นคือวิธีการนำของเรา ซึ่งต้องเรียนอีก หนึ่งครั้ง วิธีการนำสำคัญมากเพราะมัน70คะแนนถ้าพี่น้องเตรียมเพลงดีนะ30คะแนนไปละ อีก70คะแนนเป็นวิธีการนำของเราครับ พระเยซูเราน้อมรับพระองค์ประกาศพระองค์เป็นราชาเข้าสู่การนมัสการไหม องค์พระเจ้าผู้ทรงพระชนและทรงใหญ่ยิ่งผู้ทรงประทับบนบัลลังก์การสรรเสริญสูงขึ้น แด่องค์ผู้ประทับบนบัลลังก์รู้แล้วพอผมขึ้นเพลงนี้ว่าจุดไหน สุดยอดนมัสการนู่นแหละ พอเห็นภาพไปยังครับ ฉะนั้นทุกครั้งที่เตรียมเพลงเนี้ยต้อง มาจากหลักการข้างในอย่างเงี้ย มาจากหลักการผมใช้หลักการนี้มาตลอดชีวิตของผม ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ต Power Place หรือบรรยากาศในค่ายมาจากบรรยากาศอย่างนี้ทั้งนั้น ทั้งสิ้น อ่ะถามตรงนี้ก่อน เชิญครับ เข้าใจดีไหมครับเข้าใจนะครับอ่ะ
มีปัญหาเรื่องคีย์อะค่ะอาจารย์
คีย์
ก็คือว่าเราไม่รู้ว่าคีย์นี้เป็นเพลงนี้เป็นคีย์อะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
จะทำให้ smooth ไหมคะ
ปกติเนี่ยในหนังสือเพลงเนี่ยเขาจะมีคีย์อยู่ มีคู่มือพวกผู้นำนมัสการอย่างอันเขาเรียกพวก list เพลงต้องไปทำ list เพลงเอง ที่จริงเขาก็ทำขายอยู่บ้างนะมันหมดละ มีอยู่แล้วไปทำเองก็ได้ว่าเพลงนี้คีย์อะไรเพลงนี้คีย์อะไรเพลงนี้คีย์อะไร ก็ไปดูตรงนั้น ดีที่สุดก็คือลองบางทีคีย์ผิด บางทีเขาใส่คีย์ผิดก็เอาเข้าจริง <laughs> ตายเลยตายเลยอันนั้นการซ้อมเนี่ยจะช่วย การซ้อมนมัสการจะช่วย ผมเนี่ยตกม้าหลายครั้ง ตกช้างแล้วกันเพราะตัวใหญ่ ว่ามัน คิดว่ามันคีย์เนี่ย ที่ไหนได้มันไม่ใช่แล้วนักดนตรีก็บ้าจี้แทนเรา มันก็เชื่อฟังเราเชื่อฟังผู้นำก็พากันล้มหมดทั้งกระบวนเลยมันน่าจะบอกเราพี่มันผิดคีย์น่าจะบอกนะ มันก็ลืมเหมือนกัน ขึ้นไปนะโอ้ยตายละขึ้นมา เข้าใจไหมครับดังนั้น คีย์สำคัญมาก การซ้อมจะช่วยว่าคีย์เหมาะไหม ควรจะเปลี่ยนเพลงไหมหรือเปลี่ยนคีย์ได้ นักดนตรีที่เก่งๆเนี่ยเขาสามารถเล่นคีย์ได้หมดทุกคีย์ คือเราร้องได้ไม่ได้เท่านั้นเอง ผมมั่นใจในเด็กของผมทีมนมัสการของผมว่าเปลี่ยนคีย์ได้ เห็นไหม เห็นไหมอ่ะมีคำถามเงี้ยผมมีอีก2จุดที่ต้องบอกอ่ะเร็ว เร็ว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  ไม่มีนะ ครับ ไม่แก่ เป็นคำถามดีมากเลยนะการนำนมัสการทุกระดับตั้งแต่กลุ่มแคร์ไปจนถึง power place ใช้รูปแบบเดียวกันหมด
ทีนี้สมมติว่าเรา
เรียบร้อยแล้วนะคะ
แบบเราหน้าแคน
ส่วนการสอนในครั้งนี้
ครับ เอาไปสอนได้เลย
เวลาเขาเตรียมเพลงนมัสการ
ถูกต้อง
เขาส่งเพลงมาให้เรา
ครับคิดอย่างนี้
สมมติเราบอกเฮ้ยเปลี่ยนเพลง
ครับ
บอกเฮ้ยผมเตรียมมาดีละ พระเจ้าทรงนำผมแน่ ถ้ามาเคส
เราก็บอกว่าพระเจ้าก็นำผมเหมือนกัน <laughs> พระเจ้านำผมเหมือนกัน แล้วใครมีสิทธิอำนาจมากกว่ากันระหว่างคุณกับผม ตามหลักการพระคัมภีร์นะพระเจ้านำคุณพระเจ้านำผม ใครฟังใครคุณต้องฟังผม <laughs> นี่คือปัญหามีอันนึงลาดพร้าวสมัยก่อนนะมีผู้หญิงคนหนึ่งนำนมัสการนะ แล้วก็ คือเตรียมเพลงมาแล้ว แล้วออกไปตอนซ้อมน่ะ แล้วนักดนตรีน่ะเขาเล่นไม่ได้ เปลี่ยนได้ไหม ผู้นำนมัสการหันมาว่า คุณจะขัดขืนพระวิญญาณบริสุทธิ์เหรอโอ้โห เนี่ย มันเอานี่มาขู่อะ ก็พยายามเล่นเอาเข้าจริงไม่ได้เหมือนกัน ก็ล้มเหลวผมบอกว่า เนี่ยก็ต้องดูเหมือนกันพระวิญญาณก็นำได้ตลอดเหมือนกัน แม้แต่เลยไหมเราเตรียมมาอย่างดีเมื่อคืนนะ รุ่งขึ้นเช้า ขับรถมาพระวิญญาณบอกว่าเปลี่ยนเพลงให้หมด ยังต้องทำเลย ไม่เชื่อไปถามทีนมัสการผมดูเวลาผมนำนมัสการมันขึ้นเนี่ยผมจะเอาอะไรเฮ้ยไม่เอาแล้วเพลงนี้เอาไว้เอาเพลงนี้ขึ้นมาก่อน วินาทีสุดท้ายผมเชื่อว่า พระเจ้าพูดได้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แต่อะไรที่มันใหม่สุดล่าสุดเอาไว้นั่นไว้ โดยเฉพาะยิ่งในขณะที่เรานมัสการนะแล้วมันขึ้นมาตรงนั้นนะไปเลยตามเลยไม่ต้องกลัว พอเรามั่นใจว่าเอ้ยคีย์นี่ถูกแล้วตามเลยใส่ไปเลยแม้มาอยู่ใน list ก็ตาม นั่นแหละสุดยอด ผมอยากจะเพิ่มเติมอันที่หนึ่งนะที่หนึ่งนะ มีสองอันนะที่หนึ่งนะ สิ่งที่ไม่เตรียม มีคุณค่ามากกว่าสิ่งที่เตรียม แต่คุณต้องเตรียม เวลาเรานำนมัสการมาถึงจุดจุดหนึ่งนะ แล้วมันมีบางอย่างเป็น inspiration เข้ามาข้างในนะ นั่นแหละพระวิญญาณ พี่น้องคนที่มีความเข้าใจเรื่องนมัสการดีที่สุดเนี่ยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์นะ ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ผมด้วย พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ที่มีความเข้าใจเรื่องการนมัสการพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้นำเราได้แนะนำเราสอนเราในสิ่งที่เราคิดไม่ถึงถูกไหมดังนั้นเวลานำนมัสการเนี่ยถ้ามีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในใจของเรานะ และถ้าเราประเมินแล้วรู้สึกว่าไม่ขัดแย้งบางทีขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องคีย์ไง มีบางอย่างปึ้งเข้ามาในใจเนี่ย ผมรู้แหละไอ้เพลงนี้คีย์อะไรแล้วผมก็จะหันไปดูมือของนักดนตรีที่เขาเล่น ว่ามันคีย์อะไรถ้ามันตรงถ้า ผมลองร้องในใจผมนะแล้วไปได้นะผมใช้ตัวนั้นเลยแต่ถ้ามันไม่ได้นะก็ต้องไปปรึกษานักดนตรีว่า เอาเพลงเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนคีย์ตรงนี้นะ นักดนตรีของเราปัจจุบันนะไม่มีปัญหาเรื่องเปลี่ยนคีย์ คุณจะคีย์แบบทะลุฟ้าไงก็มาได้เขาเปลี่ยนได้หมดละเพราะทักษะมาถึงจุดละ ที่เขาจะสามารถเปลี่ยนคีย์ได้แล้วแต่สมัยก่อนนะตายเลย ตายเลย เข้าใจไหมครับดังนั้นผมบอกว่าสิ่งที่เราไม่เตรียมนั่นเนี่ยมีคุณค่ามากกว่าสิ่งที่เราเตรียม เช่น เวลาถึงตรงนี้ปั๊บเราตอบสนองเนี่ยเราเตรียมไม่ได้แล้ว เราเตรียมไม่ได้แล้วเราไม่รู้ว่าพระเจ้าจะพูดอะไร พระเจ้ามีพระประสงค์ในทุกการนมัสการ จำตรงนี้นะพระเจ้ามีพระประสงค์เจาะจงสำหรับทุกการนมัสการครับ และเราในฐานะผู้นำนมัสการเนี่ยพอจะรู้ทิศทางอยู่บ้าง เข้าใจผมพูดไหม คำเผยวจนะก็ดีทิศทางที่พระเจ้าจะตอบพูดอะไรก็ดีเนี่ยเราในฐานะผู้นำนมัสการเนี่ยเรารู้อยู่แล้ว ดังนั้นในฐานะที่ผมนำนมัสการเนี่ย ผมจะอยู่ใกล้ไมโครโฟนที่สุด ถูกไหมครับสิ่งที่ผมใช้คืออะไรผมก็ใช้ของประทานออกไป ยากสำหรับคนที่สองตามมาแล้ว เพราะว่าคนที่สองเนี่ยจะต้องไม่ขัดแย้งกับผม แต่ต้องสนับสนุนไปทิศทางเดียวกันทันทีเลยนั้นคนที่จะมาใช้ของประทานคนที่สองต่อจากผมเนี่ย ต้องเช็คดีๆเช็คดีๆเราในฐานะผู้นำนมัสการเนี่ยสำคัญมาก ต้องไปทิศทาง และเมื่อคำเผยชนะมาถึงว่าเราจะใช้อะไร ใช้เพลงอะไรตอบสนองไอ้ตรงนั้นน่ะสุดยอดสังเกตไหมครับว่า ทุกครั้งในการนมัสการที่ดีๆเนี่ยส่วนใหญ่มาจากช่วงหลังจากนี้ครับ หลังจากนี้ เห็นไหมเราลงปุ๊บขึ้นอีกขึ้นอีกได้ ขึ้นไปอีกชั้นนึงก็ได้พระเจ้าขึ้นไปอีกชั้นเราตามพวกเหนือเมฆขึ้นไปอีก ได้ตรงเนี้ยที่ เพราะว่า ผู้นำนมัสการที่ มีกึ๋น ดูที่ไหนไม่ใช่ดูที่นี่ดูตรงนี้ดูตรงนี้ สุดยอดไปเสืออยู่ตรงนี้ ดูตั้งการตอบสนอง เพลงที่ไม่ได้เตรียมต่างหากที่มีความสำคัญ คำถามมีไหมครับ เห็นด้วยไหมตรงนี้โอเคไหม ตรงนี้ส่วนใหญ่เรามาหยุดตรงนี้ ยิ่งคอนอนะมาหยุดตรงนี้ ไปไม่ได้ละไม่รู้ทำอะไรละจริงๆตรงนี้ ตัวสร้างสรรค์เลย จะทำอะไรคุณจะทำอะไรตรงนี้ จะต่อ บัลลังก์อีกได้ก็ได้ จะทำอะไรก็ได้ตรงนี้ เยอะแยะมากมาย เป็นการตอบสนอง ฉะนั้นพี่น้องต้องทำตรงนี้ให้ได้ <coughs> คอรนอส่วนใหญ่มาอยู่ตรงนี้ สบมาคว้าไมค์ เราทำต่อ แต่เราในฐานะผู้นำนมัสการเราต้องมาถึงตรงนี้ บิว เข้าใจไหมครับ จุดที่สองที่สำคัญมากๆอีกจุดหนึ่งก็คือความต่อเนื่อง คุณจะทำยังไงให้เพลงที่หนึ่งต่อเนื่องกับเพลงที่สอง จะทำยังไงบรรยากาศสรรเสริญกับสรรเสริญอย่างสูงเนี่ยไปด้วยกัน จะทำไงให้สรรเสริญอย่างสูงไปเข้าสู่การนมัสการอย่างต่อเนื่อง คุณจะพูดอะไรคุณจะใช้ถ้อยคำอย่างไรคุณจะใช้วิธีไหนให้มันเกิดความต่อเนื่องเชื่อมต่อกันสนิท ไม่มีรอยต่อให้เห็น นั่นคือศิลปะของการนำนมัสการ ซึ่งผมมีตัวนี้ เด่นมากคือความต่อเนื่องคุณจะไม่รู้แม้ว่าผมตกคีย์นะ แม้ว่าผมขึ้นเพลงไม่ได้นะคุณก็ไม่รู้ว่าผมตกคีย์ผมร้องผิด แม้ผมจำเนื้อไม่ได้ปัญหาผมปัจจุบันก็คือจำเนื้อไม่ได้ แต่คุณจะไม่มีทางทำ ผมไม่สะดุดเลยกับสิ่งเหล่านั้น ไม่ แม้เล่นผิดเพลง ผมจะเอาอีกเพลงนักดนตรีมาเล่นอีกเพลงหนึ่ง ขึ้นมาแล้วมันร้องผิดมันเพี้ยน ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับผม ทำให้เกิดความต่อเนื่องไปอย่างเป็นธรรมชาติแม้ว่าเป็นความบกพร่องของเราก็ตาม นั่นแหละสุดยอด ดังนั้นหน้าตาเราก็ดีนะต้อง กลบเกลื่อน กลบเกลื่อนตลอด ใช่ไหมครับไม่มีใครหรอกที่ไม่เคยทำผิด รวมทั้งเวลาเรานำนมัสการด้วยผมตกขี้บ่อยๆ ไม่เชื่อถามพวกเด็กของผมดู ขึ้นมาตายแล้วอาจารย์จะแก้ไงก็หยุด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 เปลี่ยนใหม่ ก็ไม่เป็นปัญหา ผมใช้เวลามาถึงละ คาดว่าพี่น้องจะเข้าใจใช่ไหมเพราะดวงตาฉายแววความเข้าใจแล้ว พรุ่งนี้ก็ลืม <laughs> เดี๋ยวเดือนหน้ามาอบรมใหม่อีกอ่ะ เข้าใจยังครับเข้าใจยังครับ อ่ะมีคำถามไหมครับอ่ะแล้ว กลับไปใช้ที่จริงอยากจะให้การบ้านเลยนะลองไปเตรียมนมัสการดู ไอเดียนั้นไม่เร็วนะเนี่ยเตรียมแล้วจดบันทึกไว้เก็บไว้ผมเก็บไว้เยอะเหมือนกัน เยอะ ถ้าพี่น้องเอาไปใช้ได้ไหม เพราะว่านี่มัน 30% ไง อีก 70% น่ะ ไอ้ตรงนั้นน่ะ สำคัญกว่าไอ้นี่ แต่ถ้าเตรียมมานี่ไม่ดี ถ้า 70% นั้นดีนะคุณก็ผ่าน แต่นี่สำคัญนะ 30% 30 คะแนนเนี่ยสำคัญมาก ทุกวันนี้ก็มีการประเมินการนมัสการอยู่นะที่เราต้องยอมให้ประเมินเนาะ ก็หัวหน้าทีมผมแต่สถานการณ์ก็จะประเมินให้ท่านผมก็จะดู ถ้าตกไปถึง B เนี่ยนะ มีปัญหา การนมัสการต้องอยู่ในระดับ A A ลบได้เท่านั้นยอมได้แค่ A ลบ ถ้ามา B เนี่ยแสดงว่า ท่านนำนมัสการมีปัญหาแล้วล่ะ จะมีหัวหน้าทีมผมทุกสถานนมัสการประเมินอยู่ทุกคนที่ขึ้นเวที ประเมินท่าน เห็นไหม อ่ะเชิญครับคำถามมีไหมครับหรือแสดงความคิดเห็นก็ได้อะไรก็ได้
ครับ
เชิญครับ
คือว่า พอเราเตรียมเพลงใช่ไหมเราก็จดไว้ว่าครั้งเนี้ยเรานำมีเพลงอะไรบ้าง
ครับ ครับครับครับ
แล้วพอหลายๆครั้งเข้าหลายๆครั้งเข้า
ครับ
แล้วเราก็ เอาอันเก่ามาใช้เลยได้ไหม
<laughs> ข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์กูชักพับออกมาเลย <laughs> ในชีวิตผมนำนมัสการมา 25 ปีไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวที่ผมทำในลักษณะนั้น ผมถือว่าเป็นเหมือนแม่ครัวผู้นำนมัสการเป็นเหมือนพ่อครัวแม่ครัวที่เข้าไปในห้องครัวแล้วก็หยิบน้ำปลามาหยิบน้ำมันมาใส่เอาหมูมาใส่ก็ได้ใส่เติมผมเชื่ออย่างนั้น ดังนั้นผมจะไม่ใช้ อาหารที่มันอยู่ในกล่องแล้วก็ใส่ไมโครเวฟแล้วก็กดทุกมันไม่มี สำหรับผมไม่มีจริงๆไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียวไม่เคยเลย ตลอด 25 ปี อย่าไปทำสิ่งที่ผมแนะนำคือหลังจากท่านทำไปแล้วเนี่ยท่านก็อาจจะเขียนประเมินว่าวันนี้นมัสการเป็นยังไงไม่ดีตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้เขียนไว้เลยเป็นข้อคิดที่เราได้รับจากตรงนี้เขียนไว้แล้วก็เก็บไว้นี่ไว้จะเป็นประโยชน์อย่างมหาศาล เข้าใจไหมครับผมไม่เขียนละเพราะว่าไม่เคยมีสักครั้งที่ผมนำไม่ดี ผมไม่มีจริงๆไม่มีเลยไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวผมนำไม่ดีตั้งนานมาแล้ว แต่ผมระมัดระวังมาก ในการนำนมัสการ ระวังจริงๆเพราะว่า ถ้าผมล้มเหลวเนี่ยเสียหายผมเยอะนะ ใช่ไหม แต่ผมเนี่ยล้มเหลวไม่ได้ ดังนั้นผมจึงต้องเตรียมชีวิตให้มากจริงๆระวังจริงๆในการนมัสการ
แต่ผู้เทศจะมีการประเมินกลับไปว่าเป็นไง ผู้นำเนี่ยน่าจะมี ช่วยประเมินช่วยเราว่าดีเรานำเราก็
ครับ
จะไม่จุดเล็กๆน้อยๆถ้าพัฒนาได้ก็จะ น่าจะเป็นประโยชน์ต่อเราอาจจะเยอะขึ้นในทรง
ครับ ครับ <coughs> ประเมินได้เหมือนกัน แต่ถ้าใครอยู่ผมจะเรียกมาเลยนะ น้องคนนี้ อย่างนี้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 ผมจะบอกให้เขารู้ จริงผมจะบอกให้ทีมนมัสการทำด้วยนะ ประเมินแล้วต้องไปกลับย้อนกลับไป feedback กลับไปว่าตรงนี้นะเปลี่ยนอย่างนี้แต่ว่าบางทีเขากลัวสิทธิอำนาจของท่านอ่ะ เขาเป็นเด็กกว่าอะไรเงี้ยสิทธิอำนาจน้อยกว่าเขาก็เลยไม่กล้าพูด แต่จริงต้องย้อนกลับไปเนาะแต่ท่านรับใช่ไหมครับถ้ามีคนไปบอกเนี่ยนะ บอกนะรับเนาะ โอเค ครับคนอื่นครับ
นอกจากเหตุการณ์ที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟังว่าประทับใจที่เกี่ยวกับเรื่องการเรียน ครั้งอื่นๆที่อาจารย์ประทับใจเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมตัวก่อนนำนมัสการแล้วก็ถือว่าพระเจ้าทรงนำด้วยเนี่ยอาจารย์ทำอะไรขนาดไหนบ้าง
เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยเนาะ ผมไม่มีอะไรพิเศษเลยนะ บางคนบอกว่าโอ้ยอาจารย์คงจะใช้เวลากับพระเจ้าอย่างมาก ไม่มีเลยผมไม่มีอะไรพิเศษเลย จริงๆ การเจิมก็สำคัญเนาะ พระเจ้าเรียกบางคนไม่เหมือนกันไง จะให้ผมไปทำอย่างอื่นก็คงสู้ท่านไม่ได้ แต่ถ้าเรื่องนี้มันเป็นความเชี่ยวชาญของผมไง แต่ผมก็ เตรียมชีวิตอย่างน้อยก็อธิษฐานละ อย่างน้อยก็รักษาชีวิตละ อย่างน้อยก็ พยายาม ให้ชีวิตของเราเป็นภาชนะที่พระเจ้าจะใช้ได้จริงๆ เช่นไม่โกรธไม่หรือบอกเลขาว่าถ้ามีเรื่องด่วนๆนะกรุณาเก็บไว้ก่อนอย่าบอกผม จนกว่าผมจะนำนมัสการเสร็จแล้วค่อยมาบอกผม ไอ้คนนี้เป็นงี้คนนั้นเป็นงี้ปัญหานู่นปัญหากรุณาเก็บไว้ก่อน ใช่ไหมก็จะเป็นที่รู้กัน วันไหนที่ผมนำนมัสการก็จะเก็บทุกอย่างไว้เงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใช่แล้วหลังจากนั้นเขามาว่ากันใหม่ เพื่ออะไรเพื่อรักษาใจของเราไง ครับ แต่ท่านจะถือศีลอดอาหารก็ได้ไม่ว่าเนาะ ก็จะดีครับ
และในกรณีที่มีเวลาให้เรานำนมัสการแบบสั้นๆอย่างเงี้ย
สั้น
อย่างเช่นมันขึ้นบอลลูนอย่างเงี้ยครับ
ๆจ้ะ
บอกขอสองเพลง
โอ้
สามเพลงแล้วจะทำไงนะ
จ้า จ้าก็ถ้าสองเพลงผมก็มานี่เลยเนี่ย มานี่เลยแล้วโดดเข้านี่เลย อันนี้ไม่มีละ เนี่ยหนึ่งเพลงอันนี้หนึ่งเพลงก็นี่ง่ายละผมชอบสิ่งที่ผมใช้ตลอดนะก็คือภาษาแปลก อย่าไปร้องเพลงอะไรเลยไปร้องให้เราใช้เวลากับพระเจ้าโอ้ยชาลาบาลาเดียละเย้มีชาลาบาลาเดียใช้จนจะชุ่มแหละแล้วก็ ว่าเลยจบเพลงเดียวยังได้เลย เพลงเดียวอยู่เลยแต่ภาษาแปลกไปก่อน พระวิญญาณเล้าอยู่ภายในก่อน ตึ๊กถึงจบ
คือเวลาที่เรารู้ตัวก่อน30 นาทีว่าเราต้องทำอะไร
โอ้ฮาเลลูยา
แล้วมันต้องนำ
ครับก็อย่างเนี้ยก็แต่พระเจ้านำมือข้าพเจ้าแล้วชัก มีวันหนึ่งผมเล่าให้ฟังอ่ะ คือไอ้ตารางบนเวทีมันจะมีตารางอยู่แล้วผมก็ดูถ่องแท้แล้วนะว่า ไม่มีชื่อผม ไม่มีเลย แล้วก็สบายใจ ทำไมเวทีว่างอยู่ ไม่รู้ผมไม่ทราบ ไม่ใช่คิวผมไปดูลิสต์อาจารย์PRAYUTHเอาสิ หาเลยอะ ไปหาผู้ช่วยในส่วนขอยืมสูตรหน่อยถอดมา หายมาหลังตีคีดี ใส่เลยเดี๋ยวนั้นเลยไม่สนใจ อ้อนำผมว่า ข้างบนเนี้ยสำคัญมากที่เรา การทรงนำตอนนั้นน่ะอะไร เดินตามเลยนี่ปัญหาหนักเลย พอเพลงที่หนึ่งหมดแล้วพระองค์เจ้าข้าหมดเพลงหนึ่งแล้วอะไรต่อไป ก็เนี่ยก็จะ ยุ่งหน่อยใช่ไหมครับแต่ว่ากล้าทำนะครับมันกรณีอย่างนี้นะ100 ปีอาจจะมีสักครั้งหนึ่ง แต่ว่ากล้าทำถือว่าเป็นประสบการณ์ กล้าทำอย่าไปปฏิเสธไม่เอาอย่าทำอย่างนี้ก็ชนะไปเตรียมมาเลยอะไร อย่า รับเลยด้วยความชื่นชมแล้วก็ ปฏิบัติไปพระเจ้าจะอยู่กับท่านและจะเป็นประสบการณ์ที่ดีเลิศ กับพระเจ้าอยู่กับท่านจริงๆ โอเค ผมอยากได้สักสองท่าน วันนี้ได้รับอะไรบ้างประเมินให้ผมหน่อย อ่ะวันนี้ได้รับแง่คิดอะไรบ้างอ่ะพูดใครจะพูดสองคนหนึ่งชูมือ
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาจารย์ประยุทธ์นะครับ วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ น่าจะมีทุกสัปดาห์อีกเหมือนนะพี่น้องนะครับ ถ้าเราคิดว่าเราจะเอาดีด้านนี้นะครับรู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่ ก็เราคงนำมาสักระยะหนึ่งนะคงเรียน BSP มาแต่ว่าในความสดใหม่ในการนมัสการพระเจ้าเนี่ยมันเป็นชีวิตจริงๆนะครับ วันนี้รู้สึกกลับมาก็รื้อฟื้นให้เราบางทีเราเป็นความเคยชินของเรา มันเป็นชีวิตแต่ว่าบางทีเนี่ยความเคยชินกับชีวิตมันทำให้เราอาจจะลืมทักษะ ลืมดีเทลลืมรายละเอียดพื้นฐาน ซึ่งมันต้องกลับมาดูเช่นการเตรียมเพลงการเรียนเพลงที่เรา ความเคยชินของเรา จากประสบการณ์ของเราหรือว่าอาจจะนำได้ดีในระดับหนึ่งอยู่แล้ว แต่ว่ามันยังไม่ดี 100% วันนี้รู้สึกอาจารย์มาเติมเต็มในอีก 10% 5% 1% ที่เรารู้สึกว่าขาดอยู่แล้วก็ ทำให้มีความรักใจในการนมัสการ อยากให้อาจารย์ได้ จัดอย่างนี้อีกเรื่อยๆ เราเชื่อว่าการนมัสการเป็นหัวใจของการฟื้นฟูของพระเจ้าในคริสตจักรจริงๆ ขอบคุณสำหรับอาจารย์ที่มาทำให้เรา สนุกเรียนรู้แล้วก็ซึมซับ การนมัสการเราจะถวายตัวในการนมัสการตั้งใจว่าแม้จะอยู่กันก็จะขอนำนมัสการ
ผมอยากเห็นคงเตยสักคน
ครับ
ผมก็นำบ้างไม่นำบ้าง
ครับ
ถือว่าคนแก่แล้วกันนะ
ขอบคุณอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ อีกคนหนึ่งแล้ว เอาเลย
ขอบคุณสำหรับบทเรียนที่มีคุณค่าสำหรับอาจารย์PRAYUTHนะครับ ที่ได้แบ่งปันจากประสบการณ์ชีวิต ไม่ได้เป็นเพียงแค่คำสอนที่มาจากเตรียม แต่ว่าแบ่งปันจากประสบการณ์ชีวิตทำให้ถ่ายทอดมาทำให้เราได้รับข้อคิดที่วันนี้เกี่ยวกับเรื่องการเตรียม รู้ว่าการเตรียมฐานรากใต้น้ำเนี่ยสำคัญส่วนข้างบน โดยเฉพาะวันนี้เรื่องการเตรียมเพลงที่ได้เรียนรู้ เพลงโมทนาพระคุณสรรเสริญสรรเสริญอย่างสูงในนมัสการก็ได้ความเข้าใจเยอะครับ แล้วก็จะเอาสิ่งนี้ไปเตรียมในการนมัสการครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ให้เราอธิษฐานเนาะให้ผมอธิษฐานไม่มีอะไรดีกว่าอธิษฐานให้พระเจ้าเจิมท่าน ก็แต่พระเจ้า สั่งให้โมเสสได้เจิมคนข้างล่างเพื่อจะมีวิญญาณเดียวขันเดียวอย่างใดข้าพระองค์อธิษฐานเจิมให้สิ่งดีที่เป็นการเจิมในการเรื่องนำนมัสความเข้าใจนี้ได้เข้าไปอยู่ในชีวิตของเขาขอพระองค์ทรงโปรดสนับสนุนเขาพระองค์ทรงโปรดได้เร้าใจอยู่ภายในเป็นผู้นำอยู่ภายในพระเจ้ารับรองการปฏิบัติของเขาให้เกิดความใกล้ชิดพระเจ้าให้มีเสรีภาพเมื่อเขายืนขึ้นปฏิบัติรับใช้พระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดรับรองด้วยเถิดพระเจ้าข้าขอให้เกิดการนำอย่างใกล้ชิดพระเจ้าทุกครั้งที่เขานำให้เป็นพรต่อคริสตจักรของพระองค์ขอพระเจ้าเจิมเขาขอพระเจ้าอวยพรเขาอยู่ด้วยกับเขาสร้างเขาขึ้นเถิดพระองค์เจ้าข้าขอให้นิเวศของพระองค์เป็นนิเวศแห่งการสรรเสริญนมัสการเถิดพระเจ้าข้าผ่านชีวิตของเขาเหล่านี้พี่น้องเหล่านี้ข้าพงศ์อธิษฐานขอพรนี้ถึงชีวิตของเขาทุกคนในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับครับ